สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
หน้าสภ.เมืองอุดรธานี พลตำรวจตรีบุญลือ กอบางยาง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ได้ทำการแถลงข่าวจับกุม นายเต๋านามสมมุติ อายุ สิบหก ปี ราษฎรตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดง ทะเบียน คอควายพอพานกอไก่อุดรธานี โน้ตบุ๊กจำนวน สี่ เครื่อง กล้องดิจิตอลยี่ห้อซัมซุงจำนวน หนึ่ง ตัว มือถือ สี่ เครื่อง ไอแพด จำนวน หนึ่ง เครื่อง พระเครื่องจำนวนหลายสิบองค์ และอุปกรณ์ในการงัดแงะจำนวนหนึ่ง ในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถาน สืบเนื่องจากวันที่ สอง กรกฎาคม นางวรรณทิพา เพ็ญนาถ อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ แปด อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ได้มาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน สภ.เมืองอุดรธานี ว่าถูกคนร้ายเข้ามาขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดง ทะเบียน คอควายพอพานกอไก่ หกเก้าหก อุดรธานี ในห้องพักซัมสมาย ข้างโรงเรียนอนุบาลอาภาพัฒน์ และคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์คันดังกล่าว ขับออกตระเวนก่อเหตุงัดบ้านพักข้าราชการ ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี และโรงเรียนในเขตเทศบาลนครอุดรธานีมากกว่า สิบ หลัง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการติดตามสืบสวนทราบว่าคนร้ายหลังก่อเหตุได้นำทรัพย์สินของผู้เสียหายที่ขโมยมา ไปขายที่ร้านรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในเขตเทศบาลนครอุดรธานี จนรู้ตัวคนร้ายคือนายเต๋านามสมมุติ โดยจะไปมั่วสุมในสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี จึงได้นำกำลังไปทำการจับกุมตัวนายเต๋านามสมมุติ ได้พร้อมกับของกลางรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมา ที่ใช้ไปตระเวนก่อเหตุงัด แล้วนำตัวพาไปตรวจยึดของกลางดังกล่าว พลตำรวจตรีบุญลือกองบางยาง เปิดเผยว่าจากการสอบสวนนายเต๋านามสมมุติ สารภาพว่าเคยถูกจับกุมในคดีลักทรัพย์ แล้วเข้าไปอยู่ในสถานพินิจได้ไม่นาน แล้วทำการหลบหนีออกมาได้สองเดือน ก่อเหตุตระเวนงัดบ้านพักข้าราชการส่วนใหญ่จะเป็นบ้านพักครู ในโรงเรียนหรือวิทยาลัย อาศัยจังหวะผู้เสียหายไม่อยู่บ้านพัก ไปสอนหนังสือหรือเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด เข้าไปก่อเหตุงัดบ้าน พอได้ทรัพย์สินมาจะนำไปขาย นำเงินไปซื้อกาวมาดมกับเพื่อน และเที่ยวเตร่ตอนกลางคืน จนมาถูกจับกุมเอาไว้ได้ในที่สุด
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว